ชื่ออมรเทพละไม้ศรีนะครับ ตอนนี้เรียนรู้อยู่ที่นครพนมนะครับ ก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติมารีวิวสินค้านะครับ ก็ขอแชร์ผ่านซีนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมมาวันนี้สินค้าของเรานะครับ ผมก็จะมาพูดถึง ALLANO นะครับ Hand and Body Lotion นะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจาก Amway นะครับ ก็ครีม ALLANO นะครับจะเป็นเนื้อโฟมนะครับ ที่ใช้กับบำรุงผิวนะครับ แล้วก็ โลชั่นเนื้อโฟมบำรุงผิวและถนอมผิวนะครับ ALLANO Body Lotion นะครับ เป็นโลชั่นเข้มข้นนะครับ เนื้อโฟม ส่วนผสม ALLANO allantoin และลาโนลินนะครับ มีส่วนผสมคุณสมบัติถนอมผิวและบำรุงผิวให้นุ่มน่าสัมผัสนะครับกลิ่นหอมละมุนนะครับ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับขนาด 250 มิลลิลิตรนะครับ ราคาสมาชิกนะครับที่ 305 บาทนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าทุกบ้านต้องมีนะครับ เพราะว่า เรามาลองดูคุณสมบัตินะครับ ดูจากราคาเฮ้ยทำไมมันถูกจังนะครับลองมาดูคุณสมบัตินะครับ และประสิทธิภาพของ ALLANO นะครับ ก็ประโยชน์นะครับของ ALLANO นะครับ ที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ คือสิ่งแรกคือถนอมผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะครับ ทาส้นเท้าแตกนะครับ ข้อศอกด้านหัวเข่าด้านนะครับ แก้แผลน้ำร้อนลวกและแผลไฟไหม้ทาทันทีนะครับ ช่วยสมานแผลและห้ามเลือดนะครับสำหรับแผลของมีคมบาดนะครับ ท่านผู้ชายนะครับใช้แทนโฟมโกนหนวดนะครับทำให้หนวดอ่อนนุ่มนะครับ ถนอมใบมีดนะครับ ทากันยุงนะครับ ได้ประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้แนะนำเลยนะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับแม้กระทั่งเด็กๆนะครับ และก็แก้ผื่นคันนะครับ จากยุงหรือแมลงกัดต่อยนะครับ อื่นๆที่ใช้กับเด็กเล็กนะครับ ทากันความร้อนจากแดดนะครับ แล้วก็แก้ฟกช้ำนะครับ ทาท้องสำหรับหญิงตั้งครรภ์เพิ่มความชุ่มชื้นการท้องลายนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ300 กว่าบาทคุณสมบัติเยอะแยะเลยนะครับ เรียกว่าอรรถประโยชน์มากนะครับ สมควรมีไว้คู่บ้านนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ส่วนผสมของ ALLANO นะครับ ที่หลายๆคนผมเชื่อว่าตอนแรก ผมเองใช้อยู่แต่ไม่รู้คุณสมบัติเชิงลึกนะครับ คราวนี้มาหาข้อมูลเชิงลึก แล้วทำให้ประทับใจมากว่า ALLANO ที่ราคาเพียงเท่านี้ แต่ประสิทธิภาพหรือประโยชน์เหลือขนาดนะครับ ก็มาดูนะครับ อัลลาโทอินนะครับ สารสกัดจากต้นคอนเฟนะครับ อุดมด้วย สารแอโลโทอินนะครับเป็นสารลดการอักเสบนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในต้นคอมเฟรนะครับที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในเครื่องสำอางในการผลิตเครื่องสำอางและยานะครับคุณสมบัติของอะลาโทอินนะครับระงับการอักเสบนะครับสมานผิวจากการอักเสบนะครับช่วยเพิ่มความนุ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับช่วยลดการระคายเคืองนะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวหนังใหม่ที่แข็งแรงนะครับมีความปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะครับและยับยั้งการเกิดรังแคบนหนังศีรษะนะครับรักษาสิวนะครับพวกที่เป็นวัยรุ่นสามารถใช้ได้เลยนะครับและช่วยป้องกันการเกิดแผลเป็นนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ305 บาท คุณสมบัติเยอะแยะเลยนะครับแล้วมาดูนะครับลาโนลินนะครับที่มีส่วนผสมในอาลาโนนะครับเป็นไขมันเหลืองที่ได้จากการสกัดของขนแกะนะครับ ก็ ขนแกะจะมีไขมันอยู่นะครับต่อมไขมันสร้างน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับแล้วก็สกัดออกมาเป็นลาโนลินนะครับสีเหลืองเหนียวข้นมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับเรามาดูนะครับลาโนลินคุณสมบัตินะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับลาโนลินนะครับ คือหรือน้ำมันขนแกะบริสุทธิ์นะครับที่เป็นน้ำมันธรรมชาติถูกสกัดแยกออกมาจากขนแกะระหว่างกระบวนการทำความสะอาดนะครับ ถูกใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงผิวมาตั้งแต่สมัยกรีกและอียิปต์โบราณนะครับยาวนานกว่า100 ปีนะครับ ได้มีการพบว่ามือคนที่ฟอกหนังแกะนะครับขนแกะนะครับที่สัมผัสลาโนลินเป็นประจำนะครับจะคงความนุ่มเนียน ไม่ว่าจะอายุมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับไม่น่าเชื่อนะครับคุณสมบัติขนาดนี้เลยนะครับและสารที่สกัดจากขนแกะหรือลาโนลินนะครับ มีการนำมาใช้ในวงการแพทย์นะครับวงการเครื่องสำอางอย่างกว้างขวางนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดการสูญเสียน้ำในชั้นผิวป้องกันและรักษาอาการผิดปกติที่เกิดจากขึ้นบนผิวหนังนะครับเช่นผิวหนังผิวแห้งนะครับผิวคัน ผื่นผ้าอ้อมนะครับอาการหัวนมแตกจากการให้นมบุตรนะครับหรือแผลไฟไหม้เนื่องจากการฉายรังสีนะครับเป็นต้นนะครับและยังมีรายงานจากประเทศอเมริกานะครับโดย USA นะครับ Cosmetic Ingredient Review Safety Assessment Panel นะครับระบุว่าลาโนลินนะครับเป็นน้ำมันธรรมชาติทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยรักษาน้ำหล่อเลี้ยงผิวนะครับปกป้องผิวจากมลภาวะนะครับอากาศแห้งและแสงแดดนะครับช่วยปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มนะครับชุ่มชื่นลดความหยาบกระด้างของผิวนะครับทำให้ผิวพรรณ ไม่แห้งตึงและช่วยคงความอ่อนเยาว์ได้อีกด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ขวดเล็กๆนะครับ305 บาทนะครับคุณสมบัติเยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้นะครับยังมีผลการวิจัยจาก Elite Skill Research Center ณประเทศเกาหลีนะครับการันตีว่า ALLANO นะครับของเรานะครับช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับและบำรุงผิวแห้งเสียให้กลับมาชุ่มชื้นนุ่มนวลและน่าสัมผัสนะครับ อีกทั้งยังช่วยป้องกัน มิให้ผิวของเราเสียความชุ่มชื้น เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะครับสามารถวางใจและใช้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ALLANO ช่วยลบเลือนริ้วรอยนะครับ และก็ทำให้ผิวอ่อนนุ่มนะครับก็ ของผมนะครับล่าสุดก็ไปทดสอบ ALLANO นะครับก็เข้าป่าไปนะครับกับภรรยานะครับก็เอา ALLANO ไป แล้วก็ทาพบว่าตอนแรกก็ยังไม่ทานะครับก็พบว่ามียุงมีสัตว์นะครับมีมดมีอะไรมาตอมนะครับบินตอมมีแมงหวี่มาตอมนะครับก็หลังจากทา ALLANO เข้าไปนะครับก็แมลงไม่มารบกวนนะครับก็เดินทางสนุกสนานนะครับ สินค้ารับประกันความพอใจครับยินดีคืนเงินนะครับยิ่งเป็นการการันตีนะครับว่าโลชั่นเนื้อโฟม ALLANO ของ MV ดีจริงจึงกล้ารับประกันความพอใจ ครับก็ขอจบการรีวิวสินค้าไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ